เจอกันนะไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอเคครับพี่
เจอกันทุกคนฝันดี
ครับสวัสดีครับบอสสวัสดีครับบอส
สวัสดีค่ะบอส
ฝันดีครับผม
เอาผมไปจากตรงนี้ที
เอาผมไปอยู่ตรงเพื่อนที
ผมเหงา อุ้ยตรงนี้เขียวอือเลย เมื่อกี้ต่อยเขาไปเยอะด้วย
ต่อยใครใครไม่รู้แต่ที่รู้ไอ้อ้นวิ่งทำทรงนะฮะ
เดี๋ยวว่าพี่ผม
ไอ้อ้นวิ่งทำทรงนะฮะ
โนเนียติดแซวฮะโนเนียติดแซวฮะ
ติดแซวเว้ยติดแซวเว้ย
ติดแซวเว้ย บางนาแซวกันเว้ย
ไอ้ที่อยู่เนี่ยบางนานั้นเลย
หมอ หมอชุบเลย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 
ไอ้ที่มันบางนาทั้งนั้นเลย
บางนาข้างกล่องเต็มเลยครับ
ผมขอได้ไหมพี่อ้วนผมไม่ชุบได้ไหมผมไปทิ้งน้ำ
ครับ
จบไปนะครับเพลงของพี่โจพี่ก้องนะครับโอ้โหไม่ได้ร้องนานมากไม่กล้าบอกเธอใช่ไหม อย่ากดเอ็นนะ
เดือดเกิน
ยอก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 
ตื่นเร็วจังอะ
หมอหยิบคนแรกเลย
เฮ้ยวีพีเหรอวีพีเหรอวีพีเหรอ
เฮ้ยเวอร์เวอร์ไปเปล่า
หมอไม่ครับติดหมอไม่ครับติดหมอ
เอาไม่หลุดไม่หลุด
ใครขอมาไม่รู้นะจัดไปแล้ว คิดตรึกตรองอยู่นานอยากกระซิบเธอด้วยคำพูดหนึ่ง ที่มันสร้างมันซึ้ง อยู่ในหัวใจ ได้แต่รอแต่รอ แล้วอีกเมื่อไร บอกอยากโปรดใจ โปรดจงได้เอ่ยคำ จะบอกว่ารัก เธอจะซึ้งหรือเปล่า
ทำทรงครับทำทรง
อยากเอ่ยเรื่องราว ที่มันยังค้างคาใจ จะบอกกับเธอ เธอจะรักหรือไม่ ได้แต่ถอนใจ เก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเธอ
ไปหรือเปล่า ทำร้ายหน่วยงาน
พยานเยอะพยานเยอะ
ทำร้ายหน่วยงาน
ทำร้ายหน่วยงานนะทำร้ายหน่วยงาน
เสียงคนอื่นนะฟังไม่รู้เรื่องเลยเหรอ โธ่น่าสงสารแฮะ
ผมก็ลืม
หน่วยงานครับบกครับขออนุญาต